สวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับตอนนี้มาฮอดทาโขงสิมาตลาดของปลามนี่คือคืนคนหลายแห้งนะครับโอ้ได้คือได้หลายตะเนาะมังเงาะนี่เนาะ
ครับ
โอ้ยได้ฮอดปลา ปลาเอาขาเมื่อพุ่นมาครับนี่
แม่นครับ
เอาไปส่งเพิ่นโอ้ยบักเงาะ นะครับ หน่อไม้ก็มีปลาโถ ย่างลงไปเบื่อสิฮอดในสั้นทีรีได้ทาโขงนี่พี่น้องเลย <laughs> เศร้าเงียบเงียบอยู่ดิแต่ว่าขาลงบ่คือขาขึ้นขาขึ้นในเมื่อแห้ง ปุ่นเรือกำลังเข้ามาสนั่นเลยครับพี่น้อง ปาดมื้อนี้ก็เป็นคือคืนมื้อนี้วันอีหยังนี่วะ วันอะไรวันจันทร์บ่น่าจะเป็นตลาดวันจันทร์นะวันนี้นะ เออแม่นแล้วเว้ยวันจันทร์เรื่องข้านวะ ถ้าวันจันทร์จะมีตลาดทุกวันจันทร์นะครับอยู่อำเภอเขมราฐจะมีตลาดเช้า เขาว่าเขาจะเอาเงินตลาดนัดล่ะนะครับ อืมเป็นคือคืนดีมื้อนี้ อ่าจักเที่ยวแล้วเนาะพ่อมื้อนี้ <laughs> จักเที่ยวแล้วมื้อนี้
ยังครับจ่ายังยัง
ยังเลยใช่ไหมตลาดบ่มื้อนี้
ยังเลย ตลาดนัด
วันจันทร์
ครับ
โอ้ยผมลงมือผมว่ามันอังคาร
แน
โอ่้ยวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์
จ่าลอยลงวันเลย ลงมือลงวันแล
สะพอคนหลาย้เนาะ
วจ่าลอยเฮา
อ้าโธ่ วันจันทร์วันจันทร์สะพอคนหลายก็จะเอาซื้อต้นไม้เมื่อปลูกด้วยนี่ ม่วงไง กับ สินค้าอุปโภคบริโภค เอา สะพอเรือมันคือคืนละแม่มันเนี่ยตลาดวันจันทร์ในตัวในบ่ได้อ่ะ ปาดหาบของลงทาพี่น้องเอ้ย หาบของลงทา นี่ ขันมันอยู่ทางเมืองเลยอยู่ทางภูกระดึงสิมันลูกหาบเนาะนี่กำลังลงทานะครับพี่น้องโอ้เรือมาแล้ว เรือมาแล้ว สวัสดีริมโขงอำเภอเขมราฐอีกหนึ่งคลิปนะครับตอนนี้จันลอยมา เบิ่งของปลาริมโขงมานี่มีอีหยังแหน่ก็เลยมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นกำลังขนของลง ไปใส่เรือนะครับตอนนี้นะครับเนาะ พี่น้องฟังปุ่นเพิ่นมาซื้อของ นะครับแล้วก็เอาเมื่อ สินค้าอุปโภคบริโภคครับส่วนมากนะครับ นะผลไม้รากไม้นี่แหละนี่กำลังลงไปก็มีครับนี่กำลังหิวลงไป นะครับ ของฝากของตอนนั่น ลักษณะนี่คือซีเมนต์มาโรงพยาบาลนะครับ กับคุณพี่คนนี้ นะครับครอบครัวมาเป็นครอบครัวน่าจะมาโรงพยาบาลเนาะเห็น มีลูกน้อยนำ นะครับ เรือไทยเรือลาวเฮาก็แล่นนำกันนะครับ ป๊าดน้ำใสงามพี่น้องมื้อนี้นะครับ บรรยากาศริมโขง อำเภอเขมราฐนะครับพี่น้อง บรรยากาศคึกคืนถ้าเป็นวันจันทร์เพราะว่าจะมีตลาดนัดพี่น้องไทยลาวเฮาไปมาหาสู่กันนะครับพี่น้องฟังปุ่นเพิ่นก็มาซื้อของซื้อเครื่องกลับเมื่อบ้าน นะครับ คนหลายคนหลายป่ะเดี๋ยวไปเลาะตลาดบัดนี้ มาดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างของป่าริมโขงตามฤดูกาล นะครับ พาพี่น้องเบิ่งของก่อนพอ มีอย่างน้อมานี่น้อ มีเยอะแยะเลย มาดูของป่าก่อนนะวันนี้มีอะไรบ้างเนาะได้ยินว่ามีอึ่งอึ่งออกได้ยินว่าแม่นอยู่บ่เอาน้ำให้นะอึ่ง
โอ้ยตื่นเด
อึ่งออกติได้ยินว่า
้ นี่เด้นอนอยู่เลยนะคะอึ้งค่ะ
อันชามะนาวเด้อ
เดี๋ยวใหญ่ทำไหนคะใหญ่ทำไหน
<laughs> เอาไข่เต็มท้อง
อันอึ้ง
เขาจะว่าอึ่งออกว่าสันไปเบิ่งก่อน มีแต่อึ่งมีแต่อึ่งว่าสันเอาในบักกอมาเลยติเพิ่น ป๊าดเป็นเข่งเป็นกะละมังเลยในบักกอ ในมะกอใหญ่ เกาลัดใหญ่ อืดพูดนะผู้ใดอยากได้สั่งมาพี่น้อง สั่งมาพี่น้องสั่งมาในบักกอใหญ่ นะครับ กิโลละสองร้อยคะแนนนะครับโลละสองร้อยคะแนนนะครับในบักกอโลละสองร้อยนะครับสั่งได้สั่งได้นะครับ เกาลัดใหญ่ กิโลละสองร้อยบาทนะครับสั่งมาเด้อพี่น้องเด้อได้ส่งให้นะครับ เอเล่เลย นี่เด้อึ่งป๊าดโธ่ ป๊าดอึ่งนี่เด้มาเห็นอึ่งแล้วมาเห็นอึ่งอีกแล้วมันไข่บ่ใหญ่ตัวนี้ ป๊าดอึ่งไข่ด้วยนี่อึ่งไข่คัดพิเศษ อึ่งไข่ตัวนั้นไม่ไข่ใช่ไหม อ๋อคนละรุ่นเนาะอันนี้อึ่งไข่นะครับป๊าดโธ่ แท้ๆได้อึ่งไข่นะมันแท้ๆได้นี่โอ้ยไม่อยากอ่ะ อันนี้ตัวบ่ไข่ ตัวบ่ไข่นี่อึ่งร่วม อันนี้อึ่งหวายบ่ใหญ่ ป๊าดอึ่งหวายก็มีพี่น้องอึ่งหวายเด้ออึ่งหวาย อึ่งไข่ล้วนๆสั่งมาได้เลยพร้อมส่งครับอึ่งไข่ครับพี่น้อง ยัวเงียยัวเงียอยู่ไม่แต่อึ่งบัดนี่ อืม นี่เห็นบอกไข่เต็มท้องเอเลียตลาดเลยเบิ่งเอาครับพี่น้องกันนี่ มีแต่ไข่ด้วยนี่
ไปต้มกินเบิดโรงพัก
เนาะ โอ้ยพูดน่ะ ท้องไข่ข้างล่างเรียงอยู่กับอึ่งไข่พี่น้องอึ่งไข่มาตั้งพี่ ได้แปดโลเนาะ เอาเฉพาะอึ่งไข่พี่น้องเพิ่นเอาอันขี้ดินทรายใส่ให้ได้สอบหนึงนี่เสียเมื่อนำ เลือกอยู่ว่าหันตะบักโดนนี่เขาตะล่างมือนี่ ได้อึ่งไข่ แปดกิโล ว่าจะเอา เมื่อฟิตไว้แต่พี่น้องสร้างมาอีกนะครับเพิ่มเติมกันไปอืมเอา ขี้ดินทรายใส่บ่แม่นหยังกันมันตายน้ำทางเสียเมื่อ ครับ เอาเดี๋ยวจังสิวนให้เด้อเดี๋ยวถ่ายคลิปไปซะก่อนได้แล้วครับพี่น้องอึ่งสอบหนึ่งไข่ล้วนๆ ตัวบ่ไข่บ่เอาเอาแต่ตัวไข่ นะครับแปดกิโล โอเคครับขอบคุณครับอันนี้ของจานหรอย ป้าเลือกอึ่งจนเมื่อย <laughs> ไปรอก่อนบัดนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่นี่กันจักโลก็อยู่นี่อึ่งไข่โลนึงว่าอยู่นี่ โอเคครับรับทราบใส่โดถุงมันมาเบิ่งน้องข่อยให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันก่อน แน่จังใส่ละมันหลายเจ้าหลาย นี่นี่โลนึงนะครับมีแต่ไข่โอนต้นเอ็นเตี้ยนเลยนะครับพี่น้อง อึ่งไข่ ขอบคุณครับเดี๋ยวขอเอาเงินมาจ่ายเด้อฝากไว้นี่ละตัวงามงามพี่น้องบางทีแต่ตัวอึ่ง
เชื่อขายเลย
ว้าว้าว้าจะขายของหอยได้
บอกว่าใจจะเชื่อขาย
อันนี้เพิ่นก็เลือกเอาอีแม่กำลังเลือกเอาอยู่ครับพี่น้องอึ่งหลายอยู่มานี่ถือว่าพอได้อยู่ดอก ครับไปรอเบิ่งทางหน้าอีกก่อน ไป
ขายทั้งมือนาน
ทางหน้าก็หลายอึ่ง อึ่งใครอึ่งใคร ป้าดโถพี่น้องเขาบ่มีอึ่งไข่ขายบ่เนี่ย อ๋อ <laughs> น้องอึ่ง <laughs> แม่อึ่งน้องอึ่งอืมเอา พุ่นน่ะมีแต่อึ่งตัวนี้งวงงางงวงงางอยู่นี่มีแต่อึ่งตัวนี้ คากหลายคากหลายยังว่าพุ่นน่ะ
ไทยนะคะเบิดแล้วเบิดเลยจ้า
อู้ตัวนี้ตัวไข่เนาะ ไข่นี่ไข่ล้วนๆเลยตัวนั้นตัวนั้นอึ่งหวายตัวนั้นหวายล้วนๆเลย ในบักกอมาแล้วในบักกอนี่ก็อึ่งคือกันนี่ อึ่งไข่อึ่งไข่ ป๊าดโถ คัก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  นี่ก็อึ่งครับอึ่งอึ่งมีตลาดอึ่งอึ่งอึ่งอย่างเดียวเลยบ่นี่ นี่ผู้ใดถามหาอึ่งไข่บัดนี้มาแล้วบัดนี่เอามาเอาเด้ออึ่งแห้งก็มี เฮ็ดกระด้างก็มา กูน่ะอึ่งแห้งก็มีเฮ็ด เฮ็ดแห้งก็มีบาดนี่เอา นี่ เอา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  พี่น้องกำลังเลือกอึ่งสนั่นสะเนืองเลย ตัวนี้ไข่ป๊อดมาตัวใหญ่แต่ตัวนี้ ไข่ใหญ่เนาะแม่ให้เบิ่งน้ำจักบาทกันนะแม่ตัวนั้น ปืดไข่ล่มไข่แหลงหรือไข่อู้ไข่อีหลีได้พี่น้องว่ามันไข่ล่มเลยเนี่ยเด้อไข่อีหลีอีหลอได้เลยว่าขอล้างมือมาแล้วว่างั้น ป๊อดงามขนาดเลยสวยสวยสวย นี่ครับพี่น้องสวยงามขนาดเลยครับอึ่งไข่ หลายแห้งยังว่ามื้อนี้เอา มามาสร้างมาพี่น้องอึ่ง คุณนายไปไหนได้แต่อึ่งบ่มื้อนี้ <laughs> จังว่าคอยอัน หาลูกค้าก็เด้อคุณนายเด้อ ปาดโธ่ โอ้ยเป็นกะละมังเลยคุณน่ะเราเฮ็ดกันมันไตออกว่าแน่นอนขนาดเลย ตัวไข่ตัวบ่ไข่ อืมตัวไข่ก็มีตัวบ่ไข่ก็มา หลายแห่งพี่น้องครับบ่ต้องห่วงเด้องวดนี้อึ่งไข่ไผอยากได้สั่งมาอึ่งหวายก็มีเอากบมาแต่ไสนี่ กบจังได๋มาอยู่น้ำอึ่งบัดเนี่ย อึ่งสิกินคอมันได้ในนี้แม่ <laughs> เอ้ยหลายอีหลีหลายอีหลีมื้อนี้ตลาดปลาของปลาริมโขงเขมราฐเฮานะครับอึ่งหลาย นะครับบ่ต้องห่วง เอาปลาแดกตอนไหนนะ
ครับผม
ตอนงามๆจักสองปุกนะ ใส่ละหนังน่ะ
หนังมี
เอามาอีกมัดหนึ่ง
เบิด
โอ้ยสองมัดก็สิ ใส่เอามาสองมัดก็เอาสิไปส่งให้เพิ่น หนังเข้มแม่นบ่เนี่ย หนังขาดตลาดเหลือสองมัดโอเคเอาบ่ไปหยังเอาคือเก่า
มือไม่จังเอา
ใส่ปลาแดกตอนใหญ่ๆมาให้ลูกพี่เขาดู
นี่เด้ท่านนี่
เนี่ยคือว่าสองคู่คือเอา
สองปุกแล้วก็สิเลือกให้เรางามๆเด้สิเอาต้มงามเลย
สองปุกเราเลือก ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงสิให้พี่เล็กฟรีดอมเพิ่นสั่งมาเมื่อวาน
หาเลือกต้มงามได้ให้เราเด้เนี่ย
เออตัวใหญ่ๆเด้อเราว่าซ้ำฝ่ามือนี่เราว่า
ครับผม
เออนั่นล่ะเอามากับหนัง อืม
คัดให้เพิ่นแต่งามๆได้จ่าลอยเนี่ย
ครับครับโอเคแน่เจ้าคือแก่อีกเลย
เสียคัดให้งามๆแล้วว่ะ
โอ้คาดให้เออเอาแบบคาดให้เนาะใส่มึงดู เบิ่งตัวมันดูปุ้ยพุ่นน่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
โอเคครับเอาสองกระปุก สะออนอึ้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอึ้งโพดอีหลีนี่อยู่ไสก็ดี คักหลายคักหลาย สะออนคนขายอึ้งกับพ้องกันสะออนอึ้งกับพ้องกันพุ่นน่ะ แตกสวดสวดอยู่พุ่นน่ะ เออโธ่งงากงงากเอ้ายกมา ตัวนั้นไข่ล้วนบ่น่ะเธอ ไข่ล้วนได้น่ะเนาะ อุ้ยไข่ล้วนๆไข่ล้วนๆเอา นี่ไข่ล้วนเพิ่นใส่ถุงผ้าแยงไว้อย่างดีจานร้อยก็ได้ได้ละแปดโลแล้วสิบโลแล้วมื้อนี้ นะครับได้เมื่อใส่แพ็คไว้สิบโลนะครับอึ่งไข่ล้วนๆนะครับ อ้าเถอะ โอ้ยกบเจ้าสีออกกบเจ้าสีออกแล้วอึ๊บ เออ โอ้ย โอ้นะ งกงากงกงากอยู่อึ่งไหวกับไข่ได้พี่น้องอึ่งไหวกับไข่ได้นี่ ป้าดเถอะ คักบ่บัด อึ่งไหวก็มีอึ่งไหวแล้วกินเสียบมันต้มเปื่อยไว้ แต่ว่าอึ่งเผานี่ก็คักคือกัน นี่อึ่งไหวนี่ ต้มนี่มันเปื่อยไว้ได้อึ่งไหวได้อืม
ไข่ได้นี่พ่อกระมา
ไข่เนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ยงามหลายพุ่นเอาเอา
พ่อกระมาเนี่ย
มามามาพี่น้องสั่งมากำลังมาใหม่ๆ นะครับ โอ้ย หลายหลายหลายมื้อนี้บ่ต้องห่วงเลย เมื่อวานนี่ ก็ได้อยู่เขาเจ้าเอามาส่ง มื้อนี้ก็เลยเขามาเบิ่งตลาดก็มีอีกนะครับพี่น้องถือว่าหลายอยู่ครับมื้อนี้ ตลาดของป่าริมโขงสั่งมาครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเลยนะครับใครอยากได้อึ่งไข่อึ่งไม่ไข่สั่งมาเลย นะครับจวดจัดคือเก่าคือเดิมครับจานร้อยการันตีไข่ทุกตัว จวด
โอ้ซื้อไปให้แน่ตัวนั้นสิกินดอก โลสอง